สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วิกับน้าโอนะคะวันนี้เรามารับคำท้าใครเอ่ย
แม่อายน้องนะโมครับ
แม่น้องโมท้าว่า
<laughs>
DIY ทำขนมฮาโลวีนนะคะรับคำท้าจากช่องแม่อายน้องนะโมนะคะ
อ๋อ
วันนี้เราก็เลยจะมาทำวุ้นลูกตา ร้อนสุดๆเป็นวุ้นค่ะที่เป็นลูกของลูกตาเลยอะไรอย่างนี้ร้อนมากไหนๆก็ฮาโลวีนแล้วก็เลยจัดร้อนๆเลย
มันเป็นเยี่ยงไรหรือแม่นาง วุ้นลูกตาเนี่ยนะครับ
ดูหน้าคนทำวุ้นก่อนค่ะตอนนี้
เขาอะไรนะครับเขาให้ทำขนมหน้าผี นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไล่น้าโอออกไปจากคลิปนี้
เรามี ขนมแล้วก็มีหน้าผีนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำวุ้นลูกตากันนะคะอุปกรณ์ง่ายๆเลยที่ต้องมีคือพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์น้ำแข็งทั่วไปนะคะเป็นพิมพ์ลูกวงกลมนะคะที่เราจะมาทำลูกตาเนาะก็เป็นพิมพ์น้ำแข็ง1 2ผงวุ้น ก็จะมีผงวุ้นกะทินะคะที่เราจะไปทำในตาขาวเนาะแล้วก็มีผงวุ้นสีแดงที่แบบทำน่ากลัวน่ากลัวเป็นสีแดงนะคะแล้วก็จะมีสีผสมอาหารสีดำทำเป็นในตาดำแค่นี้ เลยแล้วก็จะมีน้ำซึ่งเป็นน้ำเปล่าก็ได้น้ำมะพร้าวก็ได้แต่พี่อยากทำวุ้นมะพร้าวนะคะก็เลยทำเอาน้ำมะพร้าวมาแล้วก็มีน้ำตาลนิดหน่อยตามใจชอบ
ไม่ทำอันนี้คือจะกินด้วยว่างั้นครับเราไม่ได้ทำเล่นๆใช่ไหมทำจริงเลยใช่ไหมครับ
ทำกินค่ะ
โห
ทำขนมก็ต้องกินได้สิคะน้าโอ
ไม่พี่ทำขนมกินได้ใช่ไหมครับ
ทำเลยดีกว่าค่ะโอเค let's go เริ่มได้เราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนเนาะ ผงวุ้นนี่น้องๆซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะคะ พอต้มวุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่วิก็จะแบ่งใส่ถ้วยเป็นถ้วยๆอย่างนี้เนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้เอาสีผสมอาหารใส่นะคะ อย่างถ้วยแรกเนี่ยตาที่สำคัญเลยต้องมีในตาดำใช่ไหมคะพี่วิก็จะผสมสีดำลงไป แม้ว่าวุ้นมันจะเป็นสีแดงแต่เราก็ผสมสีได้เพราะว่าสีมันเจือจางนะคะเดี๋ยวพี่วิก็จะมาหยอดตาดำลงในนี้นะคะ
อันนี้คือเราหยดลูกตาลงในพิมพ์น้ำแข็งนะครับ หยดเล็กๆหยดหนึ่งนะครับ พิมพ์น้ำแข็งแล้วก็ไปวางบน
น้ำแข็ง
ถาดน้ำแข็ง เพื่อ
ให้รอให้มันเซ็ตตัว
จะได้เย็นเร็วเนาะจะได้แข็งแข็งเซ็ตตัวจะได้ไม่ต้องไปเข้าเย็นเปิดเข้าเปิดออกเนาะ หรือว่าใคร ไม่มีก็แช่ตู้เย็นก็ได้นะครับแช่ตู้เย็นแล้วก็ทำแต่ว่าอันนี้มันทำหลายชั้นหน่อย แล้วก็ต้องถ่ายไปด้วยนะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สะดวกดีเหมือนกัน
คือความจริงทิ้งไว้อุณหภูมิห้องก็เซ็ตตัวนะคะแต่จะอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึง
มันจะใช้เวลานานหน่อยเนาะเราต้องรีบให้น้องๆดู
พอตาดำนะคะเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะพี่วิกก็จะหยอดตาสีอื่นๆลงไปนะคะเช่นสีแดงอะไรเงี้ยถ้าตาเราเป็นสีแดงพี่วิกก็จะหยอด หยอดลงไป ใส่หยอดแต่เราก็ต้องยังหยอดไม่เยอะนะคะก็หยอดไปส่วนหนึ่งเนาะ จะเล็กน้อยแล้วแต่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีวุ้นกะทิอีกทีหนึ่งเป็นตาขาวนะคะ
พี่วิกำลัง อ่านข้างซอง
อ่านวิธีค่ะซึ่งวิธีคือ ต้มน้ำให้เดือด1ถ้วยแล้วก็ใส่วุ้นลงไปคนเสร็จแล้ว
ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มนะครับ
ไม่ต้องค่ะ
โอเคอันนี้คือวุ้น
ใส่น้ำ1 ถ้วยแค่นั้นเลย
กะทิเนาะก็จะออกมาเป็นสีขาว
ใช่ค่ะ ใช่ขาวขุ่นๆอันนี้ทำในตาขาวทำลูกตาเลย
ขาวเลย ได้อันนี้ง่ายมากเดี๋ยวพี่วิกจัดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูตอนหยอดกันดีกว่า
พอสีแดงสีม่วงเริ่มเซ็ตตัวนะคะวุ้นกะทิที่เราทำไว้นะคะ เราก็จะมาหยอดเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือตาขาวเนาะแล้วก็จะหยอดเหมือนเดิมเลย
อันนี้เยอะสุดปะครับ
ใช่ค่ะ เพราะตาขาวเราเยอะสุด <laughs> ทำตามปริมาณลูกตาเราจริง
คราวนี้ก็
ๆเรียบร้อย
รอดูผลงานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันนะครับว่าจะกลายเป็นลูกตาจริงหรือเปล่าขนมฮาโลวีนของเราสองคน
ว่ามันน่าเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาแกะวุ้นกันเลยดีกว่านะคะอันนี้ค่อนข้างเซ็ตตัวเร็วมากเลยเนาะ
เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ
นี่ ก็ถ้ามันเอียงแล้วมันไม่ไปไหนก็จะโอเคแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวุ้นลูกตาของพี่วิก เละเทะน่ากลัว
อาหารต้องน่ากลัว
น่ากลัวค่ะ
อ๋อเพราะว่าเป็นอาหาร
เพราะเป็นฮาโลวีน มันไม่แปลกที่มันน่ากลัวไม่ได้นี่คือจงใจทำให้มันเละเทะนะคะ
อ๋อโอ้โห
น่ากลัวสุดๆเลยขอบอกลูกตานี่แบบทะลุนทะลักอย่างนี้เลย
เป็นการจงใจที่จริงจังมาก
น่ากลัวไหมเอ่ย
น่ากลัวสุดๆความสามารถเลยนะครับที่ทำอาหารน่ากลัวได้อันนี้ สำหรับใคร
คนอื่นเขาจะทำอาหารน่ากินนะคะ
ที่สนใจจ้างพี่ทำอาหารเฉพาะเดือนตุลาคมนะครับเราจะจัดคิวเดือนนี้ไว้ให้นะครับ ใครที่ต้องการทำอาหารฮาโลวีน เราจะจัดคิวพี่ทำอาหารฮาโลวีนให้นะครับ รับงานจ้างทุกอย่างนะครับ
รับคำท้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคำท้าทำอาหาร DIY ขนมฮาโลวีนเป็นวุ้นลูกตานะคะของช่อง First Click นะคะรับคำท้าของแม่อายและน้องนะโมเรียบร้อยแล้วนี่ น่ากลัวฝุดๆเลยแต่ถึงน่ากลัวอย่างนี้แต่รสชาติอร่อยนะขอรับประกันแน่ วันนี้ลาไปแล้ว
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวข้าจะกินลูกตา เธอ กด Subscribe ให้เขายัง กด Subscribe ให้เขาหน่อยนะ กดยัง กดหน่อยนะ กดให้เขาหน่อยกดหน่อยนะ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 กดให้เขาหน่อยนะกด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 